ย้อนเส้นทางดราม่าเปิด ห้า เรื่องราวที่แอนชิลีต้องเผชิญ เรียกได้ว่ากว่าจะเป็นแอนชิลีได้และเป็นที่รู้จักมากมายขนาดนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ จะมีเรื่องราวอะไรที่เคยตกเป็นประเด็นดราม่ากันบ้างไปดูกันเลยจ้า แอนชิลี สกอตเคมิสลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ที่นำเสนอแคมเปญ Hashtag Real Size Beauty ไซส์ไหนก็สวยได้ในแบบของตนเอง ก้าวข้ามขีดจำกัดมาตรฐานของความงามที่สังคมกำหนด ซึ่งในการเริ่มต้นประกวด แอนชิลีและเหล่าเพื่อนนางงามกว่า แปดสิบ ชาติ ได้อวดโฉมรอบเปิดตัวในชุดเดรสสั้น ชุดว่ายน้ำ ต่อด้วยการประกวดตัวชุดราตรีสีทอง และจบด้วยชุดนางคาด ซึ่งหลังจากชมการประกวดรอบนี้จบไปก็ทำให้แอนชิลีเจอดราม่าครั้งใหญ่จนขึ้นแฮชแท็กเดือดในแฮชแท็กแอนชิลีและแฮชแท็ก Real Size Beauty ซึ่งมีการพูดถึงรูปร่างและชุดที่เธอสวมใส่กันมากมาย บางส่วนก็มองว่าชุดที่สวมใส่ไม่เหมาะสมกับรูปร่าง แทนที่จะพรางหุ่นแต่กลับทำให้ดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตอนขึ้นเวทีผ้าก็ยับแสดงให้เห็นถึงความไม่พร้อมของทีมงาน รวมถึงประเด็นดราม่าชุดนางคาดที่เธอได้สวมใส่นั้น แม้หลายๆคนจะมองว่าเป็นชุดที่สุดตากันมากขนาดไหน แต่ก็มีอีกหลายส่วนได้มองว่าไม่เหมาะสมกับการที่นำลายธงชาติไปเป็นพื้นรองเท้า ที่สำคัญได้มีการนำสีน้ำเงินไปเป็นส่วนของล่างสุด ดูเหมือนมีนัยนะแอบแฝงไม่เหมาะสม อีกทั้งยังมีการต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำรุนแรงกันมากมาย ว่านางงามชังชาติทำเอาเป็นประเด็นเดือดมากในช่วงนั้น ต่อมาก็มีประเด็นเดือดอีกครั้งเกี่ยวกับลายธงชาติก่อนที่เธอจะเดินทางไปประกวดที่อิสราเอล ก็มีดราม่าใหญ่หนักเมื่อสนธิยาสวัสดีไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อให้ดำเนินคดีกับเธอ อีกทั้งผู้คนในโลกโซเชียลต่างก็เสียงแตกกันมากมาย บางส่วนก็มองว่าเป็นแค่ภาพโปรโมทไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ แต่อีกส่วนก็มองว่าไม่สมควรไม่เหมาะสม เนื่องจากมีการเหยียบธงชาติ อีกทั้งยังเป็นในส่วนของสีน้ำเงิน ต่อมาทางบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัดกองประกวด Miss Universe Thailand ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าในตอนนั้นกว่าเรื่องราวจะจบได้ก็ทำเอาเป็นดราม่าสนั่นไม่หยุดกันเลยทีเดียว ปิดท้ายกันด้วยประเด็นดราม่ากระเป๋าหนังกับสาวมาริยา ที่ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา แอนชิลีได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ถือกระเป๋าหนังสัตว์จากแบรนด์หนึ่ง ทำให้ต่อมาสาวมาริยาภูลเลิศลาภเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพนี้ว่ารู้สึกผิดหวัง และไม่เห็นด้วยกับการนำมาผลิตกระเป๋าแบบนี้ อีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายสิ่งแวดล้อม โดยในโลกโซเชียลต่างก็เห็นด้วยกับเรื่องราวที่มาริยาได้กล่าวไว้ แต่บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยที่มาแสดงความคิดเห็นออกสื่อแบบนี้ ควรจะตักเตือนกันในแบบส่วนตัวมากกว่า จนต่อมาสาวมาริยาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี แค่อยากให้ทุกคนตระหนักในเรื่องของแฟชั่น เพราะมันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม โดยได้ส่งข้อความหาแอนชิลีแล้วเป็นที่เรียบร้อย ที่คอมเมนต์ไปเพราะคิดว่าคนอื่นๆจะมองเห็นปัญหาถึงด้านนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่ากว่าจะเป็นแอนชิลีที่ได้มายืนหยัดบนเวทีนี้ได้ไม่ง่ายเลยจริงๆ